ทำไม
มีคำถามอะไรคะ
สงสัยไง
ว่า
ถ้าเกิดสมมุติว่า พี่คบกับหนูใหม่ๆแล้วก็อยากให้หนูแบบช่วยหารค่าเฟรนช์ฟรายกับพี่หน่อยได้ไหม89 บาท
เดทแรกเหรอ
เออช่วงแรกๆอะไรอย่างเงี้ย
หนูว่าหนูเลี้ยงพี่ไปเลยดีกว่า
เออเออ
แค่ 89 บาทยังต้องหารอีกเหรอคะ
โอ้ย เนียมจะเอาเราช่วยกินด้วยกันก็ต้องช่วยกันหารดิ
หนูว่าหนูเลี้ยงดีกว่า
อืม
ข้าวมื้อแรกหนูเลี้ยงพี่นะพี่จำได้ไหม
ใช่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 
เออ
ประทับใจมาก
เลี้ยงแล้วก็ถามว่าพ่อแม่กินข้าวยังซื้อไปฝากให้เสร็จสรรพ
เออ เออแล้วก็สมมติว่าสมมติก็แชร์แบบเอ้ยเราแชร์ค่าข้าวกันคนละครึ่งได้ไหมอะไรเงี้ย
ทุกวันเวลาเลยเหรอคะ
ใช่ใช่ จะมีวันนี้ไหมจะมีวันที่แต่งงานกันไหม
หนูว่าน่าจะไม่นะคะ
เพราะอะไรอ่ะ
เราก็ต้องหาผู้นำครอบครัวเราจะหาภาระชีวิตทำไมคะ
อ๋อเหรอ
ใช่
อ๋อ แต่ตอนที่แบบ พี่ไปจีบใหม่ๆพี่ก็ไม่มีรถคันนำขบวนอะไรอย่างเงี้ยหนูก็
อันนี้ <laughs>
พี่เออพี่มานั่งคิดดูถ้าเกิด แต่ใหม่ๆถ้าจีบแบบใหม่ๆต้องเปลี่ยนแปลงใครอยากจะจีบสาวตอนนี้ต้องมีสหอนำขับรถนำขบวน
หนูว่าอันนี้มันดูน่ากลัว
เหรอมันดูเป็นยังไงอ่ะ
มันดูแบบ
ถ้าสมมติหนูเจอแบบครั้งแรกพี่แบบมีรถนำอย่างเงี้ยหนูรู้สึกไง มึงเป็นใครวะ
เออ มันต้องคุยกับใครวะเนี่ย
เออมึงเป็นใครวะ เออ
มันก็คงแปลกๆนะ พี่ว่าไม่แปลกมันต้องเอ๊ะก่อนแล้วดิ
อืมอืมก็ต้องสงสัยนะ
เราคุยประเด็นอะไรคะเนี่ย
ดอกไม้ไง
อ๋อประเด็นดอกไม้
ซื้อดอกไม้ให้ไง
อ่าใช
เอ่อ
เนี่ยฉันโชคดีที่มีสามีเป็นเธอนะ
เออแล้วดอกไม้ให้เธอไง
เพราะว่า ฉันนอยเมื่อวานนี้ที่เธอบอกว่า เธอไม่อยากซื้อดอกไม้ให้ฉันน่ะ
แล้วทำไมล่ะ
ฉันว่ามันสดชื่นดีเวลาเห็นน่ะ
อ๋อต้องซื้อให้บ่อยไหม